สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตร เลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับผมเลขติดสิบหน่วยบนนะครับผมก็คือ เด่นสามตัวนะครับผมมาที่หลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมก็มีสถิติ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบงวดนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่แปดนะครับผมหลักสิบบนนะเป็นงวดที่ยี่สิบ มาดูสูตรและวิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้กันนะครับ ใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนสองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้งแล้วก็เป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเลขที่บวกกันนะครับผมมากกว่าหนึ่งครั้งนะก็ให้บวกกันลงมานะครับวิธีทำตารางนะครับบวกก็คือหนึ่งนะครับหลักพันยกลงมาเลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวเลขสี่นะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ฮะเอาแต่ตัวเดียวหลักหน่วยเลขสี่ สองบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับก็เอาศูนย์เลยนะหกไม่ได้บวกใครยกลงมานะครับศูนย์ไม่ได้บวกใครยกลงมาหกบวกกันสองครั้งได้เท่ากับสิบสองนะครับก็คือสองนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นหลักท้ายอ่ะนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับ ที่ขีดเส้นสีเหลืองนะครับก็คือตามหลักนะครับให้บวกกันนะครับแล้วก็นำผลลัพธ์ก็คือหลักหน่วยนั้นมาวางไว้นะครับจากนั้นก็บวกรวมแต้มกัน งวดที่หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขศูนย์นำศูนย์ไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสอง สองบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่ งวดที่หนึ่งได้ศูนย์ สอง สี่ สามตัวบนออกห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง สองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ด นำหนึ่งไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม สามบวกสองคงที่ได้เท่ากับห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสาม ห้า เจ็ดเข้าที่เลขห้าหลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่สอง ต่อมางวดที่สาม เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า นำเก้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาแต่หลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม สามตัวบนออกสอง สอง สามเข้าที่เลขสามหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอาแต่หลักหน่วยเลขศูนย์นำศูนย์ไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่ สามตัวบนออกห้า สอง สองเข้าที่เลขสองหลักสิบหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้า สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด สามตัวบนออกเก้าสองสี่เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่ห้า งวดที่หก เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกศูนย์ได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหกได้เท่ากับสามสิบเก้านำเก้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม สามตัวบนออกห้าสี่หนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่หก ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก สามตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สี่เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่เจ็ด งวดที่แปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสี่อ่ะโทษทีนะครับสิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสามสิบนำศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สามตัวบนออกสอง สอง เจ็ดเข้าที่เลขสองหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่แปด งวดที่เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกสามได้เท่ากับสามสิบเก้านำเก้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม สามตัวบนออกสี่ศูนย์สามเข้าที่เลขสามหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่เก้า ต่อมางวดที่สิบนะครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับหกอ่ะโทษทีหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด สามตัวบนออกเก้า สามแปดเข้าที่เลขสามหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สิบ ต่อมางวดที่สิบเอ็ด ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบสี่ นำสี่ไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปด สามตัวบนออกสี่ สี่ หกเข้าเลขสี่หลักสิบบนเลขหกหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดที่สิบสอง สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้า สามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้าเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบสอง ต่อมางวดที่สิบสาม หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้เท่ากับสิบหก นำหกบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปด แปดบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบนะครับ คือศูนย์นั่นเองสามตัวบนออกห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขหกหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สิบสาม งวดต่อมางวดที่สิบสี่ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับสามสิบสาม สามบวกสองคงที่ได้เท่ากับห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า หก เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อมางวดที่สิบห้า หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบห้านำห้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองห้าแปดเข้าที่เลขห้าหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สิบห้า งวดที่สิบหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับนำสี่ไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองแปดหกเข้าที่เลขหกหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบหก งวดที่สิบเจ็ด สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่งเข้าที่เลขเก้าหลักสิบบนเลขหนึ่งหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบเจ็ด ต่อมางวดที่สิบแปด เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเก้านำเก้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่ากับสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สิบแปด งวดที่สิบเก้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้านำห้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เก้า เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยบนเลขเก้าหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สิบเก้ งวดที่ผ่านมานะครับผมเป็นงวดที่ยี่สิบ เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับสามสิบสี่ นำสี่ไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์แปดสามเข้าที่เลขแปดหลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่ยี่สิบ สูตรนี้ <coughs> โทษทีนะครับผมสูตรนี้ก็เดินนะครับผมที่ สิบหน่วยบนนะครับผมจำนวนยี่สิบงวดรวดนะมาดูนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ที่มาของสูตรก็ได้ลงข้อมูลนะครับผมกันไว้แล้วนะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็เป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกตัวเลขที่มากกว่านะครับหนึ่งหลักนะครับห้าอ่าสามบวกสามเท่ากับหกนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ สามบวกสามเท่ากับหกจากนั้นบวกรวมแต้มกันนะครับก็จะได้เด่นสิบหน่วยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่บวกหกเท่ากับสิบนะครับสิบบวกศูนย์เท่ากับสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบห้านะครับ ตัวแรกเป็นเลขห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดบวกสองคงที่ก็ได้เท่ากับเก้านะครับผมก็เด่นอยู่ที่ห้า เจ็ด เก้านะครับปักอยู่ที่สิบหน่วยบนในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามหวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่ชื่นชอบในการคำนวณ สูตรหวยรัฐบาลนะครับผมงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออ่าลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเริ่มจะติดขัดในการคำ คำพูดแล้วนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ